คือของเราจะใช้เต้าหู้ยี้นะครับ แล้วเวลาที่โดนกับกระทะร้อนครับกลิ่นเต้าหู้ยี้มันออก มันก็จะหอมฟุ้งนะครับ แล้วก็มีความเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสครับ ชื่อรัตนพงษ์แซ่ลิมเจ้าของร้านสุกี้ลิ้มครับ ที่บ้านชอบทำอาหารอยู่แล้วมาม่าผมนะฮะก็ทำน้ำจิ้ม ซึ่งผมรู้สึกว่ารสชาติมันไม่เหมือนเวลาเราไปกินน้ำจิ้มที่อื่น ถามมาว่ามันมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยครับมาก็แนะนำว่าอ๋อสูตรมาจากอาม่า สูตรนี้เขาเรียกว่าเป็นสูตรไหหลำคือของเราจะใช้เต้าหู้ยี้นะครับ แล้วเวลาที่โดนกับกระทะร้อนครับกลิ่นเต้าหู้ยี้มันออก มันก็จะหอมฟุ้งนะครับ แล้วก็มีความเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสครับ เราอยากให้มันมีลูกเล่นอะไรในสุกี้ที่เรากินปัจจุบันนะครับ กินกันประจำอยู่แล้ว เราอยากมีลูกเล่นอะไรของมัน ผมก็เอามาใส่กับกระทะร้อนครับ คนที่ไม่เคยทานมาทานครั้งแรกนะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นสุกี้รวมมิตรกระทะร้อนครับ ก็จะมีเนื้อไก่หมูทะเลอยู่ในนั้นเลย ถ้าใครที่อยากชอบกินเส้นแล้วแบบเบื่อการกินวุ้นเส้นนะครับ ทางเราก็มีเส้นมาม่าให้เลือกได้เลยครับผม นอกจากสุกี้แล้วนะครับ ก็จะมีตัวกุ้ยช่ายไข่ตอกครับ ก็จะเป็นกุ้ยช่ายทอดหอมๆเลยครับ แล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปครับ สุกี้เราก็จะมีสุกี้หมู สุกี้ทะเล สุกี้เนื้อ สุกี้ไก่ สุกี้เห็ด ใครที่ไม่อยากกินพวกเนื้อทานเนื้อก็สามารถใช้เป็นสุกี้เห็ดได้ครับ นอกจากกระทะร้อนแล้วเราก็มีสุกี้น้ำด้วยครับ ขั้นตอนแรกนะครับที่ร้านเราต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ใช้น้ำมันในการทำให้ร้อนให้สุกครับ เราใช้น้ำเลี้ยงนะฮะ ใส่เนื้อสัตว์ลงไปครับ พอเนื้อสัตว์เริ่มได้ที่แล้วก็ใส่น้ำจิ้มคลุกเคล้ากับผักนะฮะ กับไข่เส้นนะครับคลุกให้เข้ากันเสร็จแล้วก่อนที่จะเสิร์ฟเราก็จะโรยไข่รอบๆครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มครับผมราคาเริ่มต้นเป็นสุกี้น้ำครับ เริ่มต้นที่ 40 บาท ส่วนกระทะร้อนเริ่มต้นที่ 60 บาทครับ ถ้าเป็นที่สาขาตอกจันนะครับ เปิดมาได้ปีกับอีก 3 เดือนแล้วครับ โอเคเลยครับ ยิ่งมีบริการ Delivery นะครับ ยิ่งทำให้สามารถขายได้ตลอดทั้งวันเลยครับ ถ้าเป็นสาขาตอกจันนะครับ เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม หยุดแค่วันอังคารวันเดียว สาขาเทอร์มินอลก็ตามเวลาห้างเปิดเลยครับ ส่วนสาขาเซฟวันนะครับ ก็เริ่มที่ 11 โมงเช้าครับ ปิด 4 ทุ่มครับ หยุดวันอังคารเช่นกันครับ ก็สำหรับชาวโคราชนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยลิ้มลองสุกี้ลิ้มนะครับ ก็เชิญเลยครับ สุกี้ลิ้มกระทะร้อนนะครับ สาขาตอกจันหรือถ้าสะดวกที่ไหนก็ไปได้ทุกที่เลยครับ เครื่องดื่มภายในร้านนะครับ ที่จะนำเสนอก็จะเป็นตัวหวังเล่าจีนะครับกระป๋องแดง รสชาติจะไปทางหล่อฮังก้วยครับผมชาจีนนำเข้ามาครับ ส่วนตรงนี้เป็นตรงกวาชาครับ จะเป็นชาฟักขาวนะครับผม นอกจาก 2 ตัวนี้แล้วที่อยากแนะนำก็คือตัวซาสี่ครับ การันตีได้ว่ามีที่เดียวในโคราชแน่นอนครับ